สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับช่องพระเครื่องทุกสายกันครับมีพระเครื่องให้เช่าบูชาหรือเข้ามารับชมกันได้ครับฝากกดไลค์สิบหกไลค์ก่อนรับชมนะครับเรามีพระเครื่องทุกประเภทมาให้รับชมกันมีทั้งพระเหรียญพระผงพระดินเนื้อว่านรูปเหมือนพระกริ่งรูปถ่ายเครื่องรางของขลังทุกชนิดครับฝากกดติดตามชมผลงานกันได้ครับและฝากกดติดตามช่องพระเครื่องทุกสายพอได้ค่ากับข้าวค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตมาทำคลิปให้ทุกๆท่านรับชมกันนะครับขอบคุณครับทุกท่าน วันนี้มาพบกับช่องพระเครื่องทุกสายกันครับมีพระเครื่องให้เช่าบูชาหรือเข้ามารับชมกันได้ครับฝากกดไลค์สิบหกไลค์ก่อนรับชมนะครับเรามีพระเครื่องทุกประเภทมาให้รับชมกันมีทั้งพระเหรียญพระผงพระดินเนื้อว่านรูปเหมือนพระกริ่งรูปถ่ายเครื่องรางของขลังทุกชนิดครับฝากกดติดตามชมผลงานกันได้ครับและฝากกดติดตามช่องพระเครื่องทุกสายพอได้ค่ากับข้าวค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตมาทำคลิปให้ทุกๆท่านรับชมกันนะครับขอบคุณครับทุกท่าน วันนี้มาพบกับช่องพระเครื่องทุกสายกันครับ มีพระเครื่องให้เช่าบูชาหรือเข้ามารับชมกันได้ครับ ฝากกดไลค์ สิบหก ไลค์ก่อนรับชมนะครับ เรามีพระเครื่องทุกประเภทมาให้รับชมกันมีทั้งพระเหรียญพระผงพระดินเนื้อว่านรูปเหมือนพระกริ่งรูปถ่ายเครื่องรางของขลังทุกชนิดครับ ฝากกดติดตามชมผลงานกันได้ครับ และฝากกดติดตามช่องพระเครื่องทุกสายพอได้ค่ากับข้าวค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตมาทำคลิปให้ทุกๆท่านรับชมกันนะครับขอบคุณครับทุกท่าน วันนี้มาพบกับช่องพระเครื่องทุกสายกันครับ มีพระเครื่องให้เช่าบูชาหรือเข้ามารับชมกันได้ครับ ฝากกดไลค์ สิบหก ไลค์ก่อนรับชมนะครับ เรามีพระเครื่องทุกประเภทมาให้รับชมกันมีทั้งพระเหรียญพระผงพระดินเนื้อว่านรูปเหมือนพระกริ่งรูปถ่ายเครื่องรางของขลังทุกชนิดครับ ฝากกดติดตามชมผลงานกันได้ครับ และฝากกดติดตามช่องพระเครื่องทุกสายพอได้ค่ากับข้าวค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตมาทำคลิปให้ทุกๆท่านรับชมกันนะครับขอบคุณครับทุกท่าน